ปัจจุบันการกำกับกิจการพลังงานตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานพุทธศักราช 2550 เป็นเรื่องขององค์กรอิสระที่ตั้งขึ้น คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เรามีบทบาทหน้าที่ในการกำกับดูแลกิจการไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เราเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการทำงานให้เกิดความโปร่งใส เป็นธรรม มีประสิทธิภาพ ภายใต้การมีส่วนร่วมและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้ใช้พลังงาน
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานโปร่งใสเที่ยงธรรมเชื่อถือได้
วันนี้มาถึงโอกาสที่ทุกท่านจะมีส่วนร่วมในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานของประเทศ โดยการสมัครเข้าร่วมเป็นคพข.คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต เพื่อเป็นก้าวใหม่ในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน โปร่งใส เที่ยงธรรม เชื่อถือได้